สวัสดีครับทุกคนคลิปนี้ผมก็มาอยู่ที่หน้างานเหมือนเดิมครับนะฮะ ก็แปลงสองงานของเรานะครับ ตอนนี้นะครับ ก็ ตอนนี้ติดหน้าฝนนะครับ แล้วก็ตอนนี้กำลังให้ช่างแกะแบบบ้านนะครับ แล้วก็เขียนแบบเล่ม 2D ออกมานะครับ เพื่อที่จะทำการ ขออนุญาตก่อสร้างนั่นเองนะครับ ก็วันนี้มาดูหน้างานอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าเป็นยังไงกันบ้างถึงไหนกันแล้วนะครับ นะฮะ แล้วก็วันนี้ก็ ผมจะแวะไปดูที่อีกแปลงหนึ่งครับ ของน้องที่อยู่ในกลุ่มเราเนี่ยแหละครับนะฮะ พอดีจะมาขึ้นโครงการใกล้ๆกันนะครับ เดี๋ยวผมดูก่อนว่าทางมันจะลงไปได้ไหมนะครับ ถ้าทางลงไปได้เดี๋ยวผมจะแวะไปดูหน้างานของน้องเขาด้วยนะครับ นะเพราะว่ามันอยู่ในบริเวณเดียวกันครับนะครับ ก็ถือว่า นะครับ ลูกศิษย์อาจารย์เดียวกันนะครับ ก็ช่วยเหลือกันไปนะครับนะฮะตรงนี้นะครับ นี่นะฮะตอนนี้บรรยากาศตอนค่ำนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ คือรถมันเยอะนะฮะนะครับรถเยอะนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศตอนเย็นๆนะครับ ทุกคนนะฮะ หน้าที่ดินแปลงสองงานของเรานะครับ นะ นี่ครับบรรยากาศร่มเย็นนะครับ นะฮะไม่ร้อนนะครับนะฮะเพราะว่าอีกฝั่งด้านหนึ่งก็คือ มีบ้านคนอยู่แล้วนะครับนะฮะ มีบ้านคนอยู่ตรงข้ามเราแล้วนะครับ ฉะนั้นไม่ต้องกลัวแดดตอนเย็นนะครับ ตรงนี้บรรยากาศดีนะครับ 4-5 โมงนี้ก็ไม่มีแดดแล้วนะครับนะฮะเพราะว่าฝั่งตรงข้ามเรามีบ้านคนอยู่แล้วนะครับ โอเคนะครับทุกคนนะครับ ก็พามาชมบรรยากาศ หน้างานของเรานะครับ ในวันนี้นะฮะ เพียงเท่านี้ครับ โอเคครับผมตอนนี้ผมก็ พาทุกท่านมาดูบรรยากาศนะครับ เบื้องต้นนะฮะนะครับ แล้วก็มาอัปเดตหน้างานอัปเดตสถานการณ์นะครับ นะฮะว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เส้นนี้รถวิ่งเยอะอยู่แล้วนะครับ ก็คือ รถวิ่งผ่านไปผ่านมาหน้างานเนี่ยนะครับ นะฮะ เยอะนะครับ เพราะว่าคนจะวิ่งเข้าบ้านแดงใหญ่นะครับ นะฮะคนที่อยู่ขอนแก่นส่วนใหญ่ก็จะมาอยู่ที่บริเวณนี้ เพราะว่า มันอยู่ไม่ไกลตัวเมืองนะครับ แล้วก็ บรรยากาศไม่วุ่นวายนะครับ ตรงนี้นะฮะ ของเรา3หลังนะครับเฟสนี้นะครับ3หลังเท่านั้นนะฮะทุกคน นะฮะ โอเคครับสำหรับ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ทุกคนนะฮะก็เดี๋ยวผมจะอัปเดตหน้างานเรื่อยๆนะครับ ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ตอนนี้ก็รอให้ฝน หยุดตกดีซะก่อนให้พายุออกไปก่อนนะครับ ไม่งั้นการถมที่ถมทาง มันจะยุ่งยากนะครับ นะฮะโอเคนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้มีเพียงเท่านี้สวัสดีครับ